สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์แฟนต้าเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวแฟนต้าพาไปชม Fortuner แต่ง GR Sport ค่ะ ที่ศูนย์โตโยต้าโคราช 1988 ค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น Leader S นะคะ ราคาเพียง 1,251,000 บาทค่ะ มีแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวแฟนต้าพาไปชมค่ะ ด้านหน้านะคะแฟนต้าจะเปลี่ยนเป็นชุดแปลงหน้า GR Sport พร้อมไฟหน้าก้างปลา Duo Projector ค่ะ และอัปเกรดในส่วนของตัวล้อค่ะ เป็นขอบ 20 ให้เลย และที่พลาดไม่ได้ค่ะ เป็นสีหลังคาดำค่ะ พร้อมจดทะเบียน 2 สีให้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวแฟนต้าพาชมรอบๆคันค่ะ คันนี้นะคะ Leader S จะเป็นมือจับสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ เป็นสีดำหรือสีโครเมียมได้เลย เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งคันค่ะ แต่งคล้ายกันเหมือนกันเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Leader G ค่ะ ราคา 1,412,000 บาท แต่งไฟหน้าก้างปลา Duo Projector เหมือนกัน แปลงหน้า GR Sport เหมือนกัน และอัปเกรดล้อ GR ขอบ 20 เหมือนกันค่ะ และทีเด็ดนะคะ ทำสีหลังคาดำให้เหมือนกันค่ะ และคันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเบ้ามือจับ สีโครเมียมค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ แทบแยกไม่ออกเลยค่ะว่าคันไหนเป็นรุ่นไหนนะคะ หล่อทั้งคู่เลย รุ่นที่ 3 นะคะ เดี๋ยวแฟนต้าพามาชมรุ่น Legender ขับ 2 นะคะ ราคาเพียง 1,663,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชุดแปลงหน้า GR Sport ค่ะ เพราะรุ่น Legender นะคะ มีไฟหน้าก้างปลา Duo Projector มาให้เรียบร้อยค่ะ และเป็นสีหลังคาดำมาพร้อมกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ 3 รุ่นนะคะที่จัดเรียงกันอยู่ตอนนี้ค่ะ แตกต่างคือคนละรุ่นนะคะ แต่แต่งออกมาค่ะ ลักษณะคล้ายกันทุกรุ่นเลย เพราะชุดแต่งเป็น GR Sport เหมือนกันค่ะ หากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแฟนต้าทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างค่ะ สามารถโทรติดต่อแฟนต้าได้เลยนะคะ ยังไงฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ